กิ่งปั้นร้อยองค์ไง ไม่ใช่หลังแบบ
อืม ทับทัน บางแช่เลย อืม อืมนี่องค์เบลอเลยลุง
นั่นพ่อคน
ฮะ
วัดบางแสะ
บางแช่เหรอ
ใต้ใต้
เนื้อดีเนาะ
ใช่ใต้
เออเก่า
หลวงพ่อขนด้วย
คลนคลน
พ่อคนวัดบางแสะ
พวกคนวัดบางแสะมาเลโอ้โห มาเลแต่ว่าสมัยโบราณมันมันเป็นของไทยเนาะลุงเนาะ
ใช่
ใช่ แล้วทีนี้ โดนเขายึดคืน <laughs> สมัยพระนเรศวรรวบหมดอะ สมัยโบราณเสร็จไทยหมด
เนี่ยวัดบางแสะเนี่ย
อ่า อ่าหลวงพ่อกลวยเยอะนะ
อ้าวผมชนะละ
อืม ทับทันนี่อุทัยธานีเนาะเนี่ยเนาะ
ใช่ใช่
<laughs>
โอ้ยนั่นก็เก็บแท้
เนี่ยนะเออผมชอบเหรียญเก่าๆเก็บไว้ อืม
เอ้ยผมไม่ได้กล้องเลย
ฮะ
เราสวยกันนะ
เลยครับ
โอ้มึงมุมมีกิ่งกูทิมอีกนะ
เหรอ
อ่า
<laughs> โอ้เออ
กิ่งหลวงปู่ทิม
กิ่งกิ่งอะไรกิ่งชินบัญชรนั่นเหรอ
ที่มันช้อนที่ก้นเงินน่ะ
เร็ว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 
มีโคตรมีจานมีโอ้ย
แพงไหมเนี่ยลุง
อะไร
ปล่อยไม่ได้เนาะมันมันแพงเอามาไอ้นั่นน่ะที่ว่ากิ่งมันน่ะ
ปล่อยแพง
นั่นน่ะสิ เปิดเท่าไหร่อ่ะ
ขายหมื่น
สมราคาเขา
อะ
สมราคามันหายากอะ
โอ้ไม่มีอ่ะ
ครับ
ผมไม่รู้
เออ
ไอ้ผม
เหรอ โอ้ได้ลุง <laughs> เออ ชินบัญชรสวย พอได้ ถึงเก่า <laughs> ครับ อ๋อในนู้น มาละ <laughs> ชินบัญชร
ต้นเงินนะ
โอ้
กิ๊บเลยนี่ดูดิ
โอ้
ตูดดิลองดินี่กล้องนี้
อันนี้ขยายดูก็ได้ครับ
ฮะ อะไรดูไว้
โอ้
โคตรมีจานกิ่งทั้งกล้องเลยนะ ไม่ใช่กิ่งขัดขัดคือขัดดังกล้องเลย
ไอ้โคตรก็สวยแล้วเนี่ยไอ้โคตรไม่งานเนาะ
เป็นงางหลังไง
ครับครับสวยสวย
ตอนนั้นผมกะไปเลี่ยมเงิน
อืม
น่าดีนะ พอดีช่าง
ครับดีดีครับดี
เนื้อสวย
สวย
พอดีช่างไม่ว่างแล้วเลย ขี้เกียจทิ้งไว้มาแล้วไม่มันกลับไม่
โคตรไม่งา
เออ
อันนี้เปิดเท่าไหร่นะ
เปิดไว้หมื่น
หมดนึงเหรอ ลองส่องดูไหมครับ <laughs>
ไม่มีแล้วก็ต้องหา นี่ไง โกงเรา คือเขาอาจจะไม่ได้โกงแต่เราไม่รู้เราไปกดปุ่มอะไร
นะ
ชมได้ครับ
เราอาศัยสิ่งที่เราไม่รู้นี่แหละนะ
นั่นแหละ เราถึงได้เติมเงินอย่างเดียวไม่สนใจแล้ว
อืม อืม อันนี้เป็นเนื้ออะไรครับตะกั่วเหรอ
เนื้อตะกั่ว
อืม
เนื้อตะกั่วรถไฟ
อ๋อเนี่ยนะตะกั่วรถไฟเหรอ
ครับ
ชาบรถไฟนั่นเหรอ
นั่นแหละครับ
อืม หลวงพ่อกลวยเยอะเลยเนาะ
ครับมีสามองค์
ครับเนี่ยนะ
เมื่อก่อนเยอะ
เอ่อ
หมดหมดแล้วหมดเลย
อันนี้ก็หลวงพ่อกลวยเหรอครับ
ใช่ครับศิวลีถ้าหล่อในวัดเองเลยนะ
โอ้ เท่าไหร่ครับเนี่ยอย่างงี้
ผมเปิดอยู่สามพันครับ ท่านห่วงเนื้อ
อืมบางเชเลยเนาะ
ไม่ว่าจะเป็นครับไม่ว่าจะเป็นศิวลีไม่ว่าจะเป็นขุนแผน ไม่ว่าจะเป็นอะไรมันจะเป็นรูพุนๆ
บางมากเลย
ท่านจะหล่อบาง
บางบาง
ครับมันเป็นพุนจากจากครั้งแรก มันไม่ใช่ว่าเป็นพุนที่หลัง
ครับ
<laughs> ผมเจอ ผมเจอเรื่อยตะกั่วเนี้ย แล้วก็จะเป็นพุนๆอย่างเงี้ยเขาก็คล้องแบบพุนๆเงี้ย
อืม
ก็ต้องปล่อย <laughs> ก็เลยมารู้ที่หลังว่าอ๋อท่านจะหล่อไว้บาง
สามพันสามพันนี้ต่อได้อยู่เนาะ
<laughs>
<laughs> ผ้าแถววิจิตรมีบ้างไหมนะครับ
พิจิตร
พิจิตรเมืองงามเมืองเงินหลวงพ่อนะ
หลวงพ่อเงินไง พิจิตร มีป่ะ
อืม
<laughs> หลวงพ่อเงิน
อืม
อืมหลวงพ่อเงิน
อืม สวย
โอ้ยเมื่อคืนนี้ มันเย็นเยือกจริงๆอ่ะ
สวยนะเนื้อเนี้ยหายากเขาบอก
เท่าไหร่ครับเนี่ย
เปิดในห้าร้อย
อืม
ชาวตามบ้านมาแล้วน่ะ
แล้วครับ บ้านบ้าน
โอ้โหนี่
มีเกสาด้วย
ถ้าไปนั่งตกปลานะอย่าเยือกเลยเนี่ย มันอยู่ใต้ร่มไผ่อะ
โอ้ปีนี้หนาวครับเนาะ
ครับ
หนาว
น้ำมันเยอะ
ผมผมมาจากเชียงใหม่เชียงใหม่โอ้โหหนาวมาก
ครับ
บ้านอยู่เชียงใหม่เหรอ
แต่บ้าน เออแต่บ้านอยู่พิจิตรเนี่ย บ้านแฟนอยู่พิจิตรพิจิตรก็หนาว
โอ้
<laughs> เมื่อเช้า
หนาวครับ เนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยที่นั่นก็ยังอากาศเย็นมาก
มาชัยนาทก็หนาวไม่น่าเชื่อ
อันนี้ของหลวงปู่ศุขจ้ะ
อืม
พิมพ์มัสมี
อันนี้ของบ้านเขาเลยภาพบ้านเขา
เหมาตามบ้าน
<laughs> เออ อืม
หลวงปู่ศุขน่ะ
อืม
รุ่นสองสุขสวยตรงนั้นน่ะข้างหลังมีหลวงปู่ยืนข้างหลัง
อืม ครับ